สัมผัสแรกนะครับที่ใส่ลงไปคือนิ่มสบายมากตรงช่วงนี้ไม่บีบเลยนะครับแต่กระชับอยู่นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคนะครับมาอัปเดตนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นโมเดลที่เคยขายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาช่วงประมาณสักปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการอัปเดตตัวมาตรฐานใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็รีวิวเก่ามันประมาณ2ปีแล้วนะครับก็อยากจะมาอัปเดตใหม่อีกนิดนึงแล้วกันว่ามีมาตรฐานใหม่นะครับมีราคาใหม่นะครับแล้วก็พูดสรุปพวก ฟังก์ชันหรือสเปคต่างๆอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเผื่อบางคนนะครับไม่อยากไปดูคลิปเก่าทำไมช่องนี้ไม่อัปเดต อะไรแบบเหมือนหมวกกันน็อคใหม่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันก็เราก็ขายรุ่นนี้มาสักพักแล้วมันก็ยังขายได้ดีแล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างมันก็ยังดีอยู่นะครับแล้วตอนนี้ออกตัวใหม่ที่เขาเรียกเป็นรหัสเดิมนะครับแต่ว่ามีการอัปเดตพวกมาตรฐานต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับตัวนั้นเป็นตัวอะไรนั้นเราไปดูกันเลย ครับผมในมือของผมนะครับก็หมวก Nolan นะครับผมจาก Nolan Group นะครับจาก กล่องที่ของเดิม Nolan เป็นสีแดงตอนนี้ก็อย่างที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้เป็นพวกแบบซีรีส์ X Series นะครับ804 RS อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ Nolan ก็จากกล่องแดงก็เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมก็คือเป็นแบบนี้แล้วนะครับเป็นกล่องที่ดูดีขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นแต่ก็ยังเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ N93 นะครับเป็นหมวกสไตล์ยกคาง touring นะครับเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของที่ร้านนะครับผม ต้องบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเราขายเป็นหลายร้อยใบเลยนะครับผมตัวนี้ในมือของผมเป็นสีล้วนนะครับจากก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าเป็นสีคล้ายๆเหมือนสีลวดลาย Voyager นะครับซึ่งเป็นลายเก่านะตอนนี้เทรนด์ของหมวกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคนไทยชอบอะไรที่มันเป็นสีล้วนมากขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ที่ขายดีก็จะมีสีเทานะครับสีดำดำด้านแล้วก็สีขาวสีนี้นะครับก็จะเป็นสีที่ขายดีนะครับผมซึ่ง ตัว N93 ตัวนี้ในมือของผมชื่อรุ่นชื่อลายว่า Slate Grey นะครับ Slate S L A T E Slate Grey นะครับสีมันจะคล้ายๆ Audi Grey นะแต่ว่ามันจะมีความเข้มกว่าเป็นเทาที่เข้มกว่านิดนึง สีเดียวกับพื้นหลังเลยอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ช่วงนี้ที่ผมรีวิวมาทาง HJC ก็จะเป็น เขาชื่อใช้ชื่ออะไรนะ Modern Grey เอาไม่ใช่ Modern Grey นั่นมัน RI เนาะ N Grey นะ Nardo Grey แต่ว่าของทาง Nolan เขาจะใช้คำว่า Slate Grey นะครับก็สวยนะครับตัวนี้เป็นหมวกยกคางนะครับ Compact Size สิ่งที่อัปเดตมาในหมวกตัวนี้ก็คือตัวมาตรฐานนะครับผม ECE R22-06 นะครับจากใบเดิมเมื่อประมาณล็อตปีที่แล้วนะครับก็จะเป็น ECE 05 นะครับ หลายคลิปที่เราพูดถึงกันสำหรับหมวกมาตรฐานใหม่เมืองไทยนะครับอิงหมวกมาตรฐานยุโรปนะครับก็คือจะใช้มาตรฐาน ECE เป็นหลักนะครับซึ่งตัวนี้ก็ 06 นะครับมาตรฐาน 06 ก็อย่างที่รู้ๆกันคือมีการ test ที่เข้มข้นขึ้นนะครับก็จากเดิมที่ test ประมาณ 3-4 จุดนะครับก็เป็น 6 จุดแบบ random นะครับผมทำให้ หมวกอ่ะมันต้องแข็งแรงทุกๆจุดจริงๆถึงจะ safety ผ่านมาตรฐานของ ECE ตัวใหม่ได้นะครับแล้วก็การ test ก็มีการ test แบบเฉียงนะครับไม่ได้มีแบบกระแทกตรงๆก็มีนะครับผมก็มั่นใจได้เลยนะครับถ้าสำหรับหมวกที่ได้มาตรฐานตัว ECE 06 เนี่ยก็คือเป็นหมวกที่น้องๆหมวกแข่งแล้วนะครับผมซึ่งทางยุโรปเนี่ยเขาเน้นตัวมาตรฐานตัวนี้นะครับประเทศอื่นๆยังไม่ได้ใช้มาตรฐานตัวนี้โชคดีที่ประเทศไทยนะครับใช้ ล้อกับ ECE นะครับอนาคตก็จะล้อตัว 06 มาด้วยสำหรับมอก.บ้านเรานะครับตอนนี้เราก็ใช้มาตรฐานเดียวกับยุโรปไปก่อนนะครับผมสวยงามนะครับผม ตัวนี้ไซส์ M ในมือผมนะครับหมวก ของโนแลนตะกี้เรื่องมาตรฐานที่เปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็อันที่2คือราคานะครับหลังจากที่ต้นทุนต่างๆไม่ใช่ว่ามาตรฐานมันทำให้ราคามันสูงขึ้นนะครับก็จริงๆแล้วหมวกตัวนี้ทางโนแลนที่ผมไปเพิ่งไปเยี่ยมชมโรงงานเขามาเขาบอกว่าเขา มาตรฐานใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนตัวของการไปสอบจริงๆถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันต้องมีคล้ายๆเหมือนจ่ายเงินเพื่อไปคล้ายๆมันขอ ISO ขอ ECE ขออะไรเงี้ยตัวนี้เขาบอกว่าไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าตัวที่เยอะขึ้นจริงๆมันก็คือเรื่องของค่าเงินนะครับเพราะหมวกใบนี้เป็น made in Italy 100% นะครับผมจากที่ไปดูโรงงานก็จะรู้ว่า ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูโรงงานก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับก็คือผมไปกับทาง Nolan Thailand นี่แหละไปถึงอิตาลีเลยนะครับเพื่อไปดูวิธีการผลิตนะครับวัสดุเปลือกหมวกเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับก็ทุกอย่าง made in Italy 100% ทำให้ค่าแรงของอิตาลีก็สูงผมไปเที่ยวก็คือแบบใช้เงินเยอะมากนะครับน้ำขวดหนึ่งประมาณ 2-3 ยูโรก็ประมาณเกือบ80 บาท100เงี้ยน้ำเปล่าขวดหนึ่งที่เรากินนะครับกลับมาเมืองไทยก็คืออยากกินน้ำเปล่ามากเลยนะครับผม ต้นทุนก็มีพวกค่าแรงอะไรต่างๆเขา made in Italy 100% ก็คือจะสูงนะครับแล้วก็การเดินทางจากอิตาลีมาประเทศไทยก็ถ้าไปนั่งเครื่องบินก็12 ชั่วโมงนะครับก็เขามาทางเรือก็ใช้น้ำมันอะไรมาแล้วก็มีค่าของภาษีนะครับที่เป็นภาษีนำเข้าก็ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้หมวกเนี่ยมันราคาสูงขึ้นก็คือสีล้วนนะครับจากเดิมนะครับ 9,900 ก็ขึ้นเป็น 1,900 บาทนะครับแล้วก็มีลายต่างๆตอนนี้มีลายใหม่เข้ามาแล้วก็ลายของปีที่แล้ว Reflector เดี๋ยวผมจะขึ้นลายให้ดูนะครับลายใหม่ชื่อลาย Lighthouse มา2ลายนะครับมีสีนี้นะครับออก tricolor ออกเทาๆสวยนะครับแล้วก็ใครชอบโทนมืดก็เป็นสีนี้นะครับเป็น2สีนะครับแล้วก็มี Reflector ก็คือเป็นสี tricolor ของปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผลิตใหม่เป็น06นะครับผมก็เอามาผลิต เอามาขายด้วยนะครับ ในปีนี้เป็นรหัส 06 นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 ลายนะครับ tricolor นะครับ สีขาวดำแล้วก็สีดำ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สีล้วนนะครับ อย่างที่ผมบอกก็จะมีตัวสีเทานะครับ สีขาวแล้วก็สีดำเงานะครับ มี 3 ลายนะครับ ตัวสีล้วนอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ แล้วก็ตัวมีลายจะขึ้นไปเป็น 11,900 บาท ถามว่าขึ้นเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับ เพราะว่าหมวกยี่ห้ออื่นขึ้นเยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Arai Shoei นะครับ HJC ขึ้นมาทั้งแผงเลยนะครับ เดี๋ยวอนาคต AGV เข้ามาก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับหมวกใบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาตรฐานนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของขนาดตัวนี้จุดเด่นของมันอยู่ที่ขนาดนะครับค่อนข้าง compact size ก็คือมีขนาดเล็กกระทัดรัดในมือของผมนะครับไซส์ M จะอยู่ที่ 1,600 กรัมบวกลบก็เท่าเดิมนะครับ เท่ากับ 05 เลยนะครับผมก็ตัวที่ตัวหมวกนะครับ ตัวนี้ที่บอกว่า shell มันเล็กเนี่ยมันมี shell เดียวนะครับ มี shell เดียว ก็คือทุกๆใบเนี่ยตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ XL ไซส์ XL เนี่ยจะเท่ากันหมดนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันไปของเขาก็คือตัวโฟม EPS นะครับไม่ใช่ฟองน้ำนะครับเป็น EPS โฟมที่คล้ายๆเหมือนโฟมตู้เย็นแต่เป็น EPS เฉพาะสำหรับหมวกกันน็อคสำหรับซับแรงนะครับมีแยกกันไปถึง 5 EPS นะครับจากที่ไป ถามก็เรียกไปคุยที่โรงงานมาก็จะบอกว่า EPS แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความหนาแน่นนะครับ density ต่างกันนะครับ คนหัวใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันทำ EPS ให้บางลงเพื่อให้ใส่ได้ง่ายขึ้น แต่เขา ทำให้บางลงก็จริง แต่เขาใช้ density ที่หนาแน่นขึ้นเพื่อซับแรงกระแทกให้ได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่าหัวคนเราใหญ่ขึ้นมันก็จะมีน้ำหนักที่เยอะขึ้นนะครับ อย่างที่ไปฟังมาก็คือไซส์ S 3 กิโลนะครับหัวเรานะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ XL จะหนักถึง 6 กิโลแสดงว่าแรงที่มันกระแทกมาเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ ทางโนแลนเนี่ยเขาคำนวณ EPS เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าเอาแค่แบบให้มันบางลงแล้วก็ใส่ได้ใส่สบายอะไรเงี้ยมันคำนวณไปถึงขั้นว่า density ของ EPS ต้องเท่าไหร่ แล้วเขามีเครื่องทดสอบนะครับ มาตรฐาน ECE 06 ในโรงงานของเขาเองเลย เขามีคอมพิวเตอร์ทิ้งทุกอย่าง test มาเหมือนที่จะไป test ที่ ECE เลยนะครับ เขาออกแบบนะโดยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ aerodynamic เรื่องของการซับแรงเรื่องของ airflow นะครับ ทุกอย่างคำนวณผ่านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดก่อนที่จะผลิตหมวกออกมา ซึ่งคอมพิวเตอร์มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ได้หมวกที่มีคุณภาพดีนะ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือมี 5 EPS foam เลยทีเดียวนะครับ ก็น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 1,600 กรัมนะครับผมบวกลบนะครับผมก็อาจจะต่างกันที่ EPS นิดหน่อยนะครับ อาจจะมี 50-100 กรัมนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันก็อาจจะต่างไปนะครับผมวัสดุของหมวกใบนี้นะครับ เป็น LEXAN Polycarbonate นะครับ LEXAN ก็คือเป็น โพลีคาร์บอเนตชนิดหนึ่งที่มีความพรีเมียมกว่าแข็งแรงกว่านะครับถ้าใครอยากดูคลิปว่าทดสอบการยิงกระสุนนะครับตัว bullet แท่งประมาณเนี้ย300 กรัมเนี่ย200 หรือ 300 กรัมเนี่ยจะไม่ได้ประมาณ 3 ขีดนะครับเทียบเท่ากับหินก้อนหนึ่งหนักๆเลยนะครับยิงไปด้วยความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปที่เปลือกหมวกนะครับที่เป็น LEXAN Polycarbonate ต้องบอกว่า ไม่ระคายเคืองนะครับก็คือตัววัสดุเนี่ยถ้าไม่มี EPS หรือ Polystyrene ที่เป็นโฟมตู้เย็นข้างในเนี่ยมันจะแค่บุบนะครับแต่ถ้าเป็นพวก ABS มันทะลุเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับบวกกับ EPS ข้างในนะครับยิงเข้าไปแทบไม่มี ระคายเคืองต่อผิวของตัว LEXAN Polycarbonate เลยนะครับแต่ว่าตัว EPS ข้างในได้มีการซับแรงแล้วก็แตกไปที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับจากที่ผมไปดูการทดสอบมาคือ ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับตัว EPS ได้สลายได้แตกคุณสมบัติของการซับแรงมันหายไปแล้วอันนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ย กระแทกไปเฮ้ยไม่เป็นรอยเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องซื้อใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช้ต่อได้ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่าการซับแรงถ้าสมมุติคุณไป ประสบอุบัติเหตุที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถซับแรงได้โดยที่การ test เนี่ยเขาจะเอา เครื่องทดสอบแรงที่มันจะส่งไปที่สมองเราเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าตัว แรงอ่ะมันเข้าไปถึงสมองที่ระดับเนี้ยซึ่งถ้าสมองมันเป็นของนิ่มๆนะฮะของเหลวอะไรเงี้ยถ้ามันกระแทกประมาณเนี้ยก็อันตรายถึงชีวิตได้นะครับผมต่อมานะครับตัวนี้ได้มาตรฐาน P ทับ J นะครับจาก ECE 06 มันก็ต้องมี P ทับ J ก็คือ P ก็คือตัวเต็มใบนะครับก็คือถ้ากรณีปิดคางมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถ safety เท่ากับหมวกเต็มใบที่มันไม่ได้ยกคางได้นะครับอันนี้ผ่านแน่นอนแล้วก็กรณีทับ J นะครับก็คือ มันจะ safe เท่ากับครึ่งใบมันก็จะ test ว่าเวลามาตรฐาน ECE ที่เป็น J ทรง Jet ทรง Open Face เนี่ยมัน safe ประมาณไหนนะครับก็ตัวนี้ผ่านทั้ง P และทับ J นะครับกรณีทับ J เนี่ยก็ต้องมีการปรับไปตรงนี้นะครับล็อกนะครับตัวนี้มีการล็อกไม่ให้คางมันลงมาได้นะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ล็อกนะครับมันก็จะลงมาได้ปกตินะครับแต่ถ้าล็อกนะครับแต่กรณีที่ล็อกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะติดนิดนึงกรณีที่ล็อกไปแล้วอย่าลืมนะครับว่าคุณล็อกอยู่นะครับถ้าดึงลงมาหักนะครับผมอันนี้ก็เป็นมาตรฐานยุโรปที่เขากำหนดไว้นะครับเป็น P ทับ J นะ วิธีการล็อกนะครับตัวนี้จะใช้ระบบ ล็อกแบบ dual นะครับ dual action ก็คือเขาบอกว่าเป็นการออกแบบที่แบบว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่เกิดที่ว่าเราเผลอไปโดนหรือเราไปกระแทกหรืออะไรเงี้ยถามว่าจริงๆแล้วปกติหมวกทั่วไปที่เราขายอะที่มันกดทีเดียวมันออกง่ายไหมมันก็ผ่านการ test มาระดับหนึ่งก็คือมันไม่ได้ออกง่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้โนแลนเขาคิดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือให้มีระบบ2ชั้นก็คือดันข้างล่างเนี่ยมันจะมีตรงนี้เห็นไหม ดันนะครับดันยังไม่ออกนะครับเอามือจับตรงนี้ทีหนึ่งแล้วถึงจะออกได้ หมวกยกคางของ Nolan เนี่ยเวลายกแล้วมันจะรู้สึกเหมือนยังอยู่ มันเป็นกลไกแบบ pivot แบบไหนสักอย่างหนึ่งครับเพื่อให้ยกแล้วมันเป็น 2 แกนครับยกแล้วมันจะไปอยู่บนหัว โดยที่มันไม่เป็นหงอนไก่นะครับ การ ทิ้งน้ำหนักลง CG ตรงกลางทำได้ดีมากๆนะครับ หมวกจะรู้สึกถึงความที่ว่ามัน compact แล้วก็น้ำหนักลงตรงกลางพอดี ไม่รู้สึกว่ามันถ่วงน้ำหนักไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผมแล้วก็งานประกอบภายในผมรู้สึกว่าหลังจากที่ทำเป็น 06 แล้วเหมือนโฟมภายในที่มันมีเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตน้อยลงนะครับผมก็โนแลนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเคยใช้ X-Lite Nolan จะรู้สึกมันมีโฟมเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่ว่าแค่อาจจะแค่รำคาญ ซึ่งใบนี้ น้อยลงนะครับ ซึ่งเหมือนจะไม่มีเลยเนาะเดี๋ยวผมลองโยกดูกัน ก็คือเหมือนเขามีการไปปรับนะครับ รับ feedback ของเราไปแล้วก็ไปปรับนะครับ ตัวนี้มีแว่นกันแดด 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ แว่นของโนแลนเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีการ เคลือบสารกันฝ้าเรียบร้อยแล้วตรงที่แว่นกันแดดข้างในนะครับ กรณีสารกันฝ้าเนี่ยมันเป็นการเคลือบนะครับ กรณีถ้าเช็ดน้ำเปล่าหรืออะไรอย่าถูแรงนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เคลือบไปที่แล้ว โดยที่แว่นกันแดดตัวนี้นะครับ กันแดดระดับประมาณ 400 nm นะครับ น่าจะเป็นนาโนเมตรหรือเปล่า เป็นระดับของแว่นกันแดดที่ดีๆนะครับ ทั่วไปเลยในตลาดนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็แว่นเป็น step นะครับ แล้วก็ลงลึกทีเดียว อันนี้ก็โอเค ชิวหน้าเป็นแบบเคลือบสาร anti scratch แล้วก็ ultra wide นะครับ สังเกตนะครับ มันจะเหมือนเว้าลงมานิดนึง เพื่อเหมาะสำหรับการ touring เวลาเราขับรถ touring เราอยากมองพื้นมองอะไร เราก็จะเห็นวิสัยทัศน์ที่ด้านกว้างด้านบนอะไรค่อนข้างดีนะครับผมอันนี้ถือว่าดี ช่องดักลมแบบ Air Booster นะครับ ตัวนี้เป็นด้านบนขนาดใหญ่เลยนะครับ สามารถ เปิดปิดได้ด้วยการใช้ใส่ถุงมือแล้วคลำเอานะครับ ลมเนี่ยจะเข้ามาตรงนี้นะครับ เอาความร้อนความชื้นด้านบนของหัวเนี่ยนะครับ ผ่านนวมแบบ Climate Cool นะครับ มีความนิ่มนะครับ แล้วก็สัมผัสเนี่ยสบายนะครับ ไปออกทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้ช่องลมขนาดใหญ่เนี่ย ลักษณะของการระบายอากาศเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ ลมวิ่งผ่านนะครับ ความร้อนความชื้นเนี่ยมันจะขึ้นมาจากหัวเรา มันจะผ่านช่องลม มันจะถูกซักก็คือถูกดูดออกไปด้านหลัง ถ้ายิ่งขี่เร็วลมก็จะออกเร็วนะครับ ช่องลมปาก1ช่องนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรวิ่งเข้านะครับ ให้ลมเข้าหายใจดี ถ้าร้อนมากก็เปิดคางขึ้นเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม สายรัดคางเป็นแบบ micro lock นะครับ จริงๆมันคือ micro bucket แต่ผมเห็นมันมีสิทธิบัตรของเขานะครับ เป็น micro lock ก็เป็นพลาสติกอย่างนี้ แล้วก็ดึง ถามว่า หลายคนสงสัย เอ๊ะ DD Ring กับตัว micro lock เนี่ยมันต่างกันไหม มัน safety ต่างกันไหม ผมคิดว่าไม่ต่างนะครับ เพราะว่าตัว micro lock เนี่ยจริงๆก็ต้องผ่านการทดสอบนะครับผมที่ ECE ว่ามีแรงดึงเท่าไหร่ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่3เนี่ยกระแทกไปแรงๆเนี่ยมันหลุดไหมไม่หลุดนะครับแล้วก็ที่โรงงานของโนแลนเนี่ยเขาจะมีหน่วย department หนึ่งนะครับทำ2อย่างผมเห็นอยู่ในห้องทดสอบนะครับตอนที่ไปนะครับก็คือตัวสายรัดคางเนี่ยมันจะมีการกระดึง ดึงเป็นกี่พันกี่หมื่นครั้งไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับดึงมาเรื่อยๆเลยว่ามั่นใจว่าตัวนี้แข็งแรงแล้วก็ชิลนะครับจะมีตัวจับแล้วก็เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอยู่นั่นแหละครับเป็นพันๆเป็นหมื่นๆครั้งนะครับก็มั่นใจได้ว่าแข็งแรงทนทานนะครับไม่เสียง่ายแน่นอนนะครับผมก็ ทางโนแลนเขารับประกัน ตัวนี้นะครับในกล่องมีแถมแผ่นกันฝ้าให้ด้วยแต่ผมไม่ได้หยิบขึ้นมาแล้วกันก็เป็นแถมแผ่นกันฝ้านะครับผมอยู่ในกล่องแล้วก็ถุงผ้าอยู่ไหนว่า ถุงผ้าก็เหมือนตัวเก่านะครับเป็นถุงผ้าแบบเดิม ประมาณนี้ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมา ลองสวมใส่แล้วกันก็ไม่ใช่พูดถึงเรื่องของ เว้าหูสำหรับบลูทูธตัวนี้เว้าหูเรียบร้อยนะครับสำหรับบลูทูธนะครับสามารถติดตั้งจริงๆมันเป็นการรองรับตัว NCOM ไว้แล้วนะครับ NCOM เป็นบลูทูธยี่ห้อหนึ่งของทาง Nolan นะครับซึ่งปกติแล้ว ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากสวยงามก็ติด NCOM ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีบลูทูธยี่ห้ออื่นไม่ต้องกังวลนะครับสามารถติดทั้ง Sena Cardo หรือยี่ห้ออื่นๆสามารถติดได้ตัวหูรองรับเว้าหูสำหรับรองรับติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสวมใส่ให้ดูนะครับผม ว่าใส่แล้วจะออกมาหน้าตายังไงสวยงามแค่ไหนนะครับ สัมผัสแรกนะครับที่ใส่ลงไปคือนิ่มสบายมากตรงช่วงนี้ไม่บีบเลยนะครับแต่กระชับอยู่นะครับสัมผัสแรกดีมากนะครับเดี๋ยวเราลองใส่แว่นสายตานะครับก็ ใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายเลยนะครับเสียบเข้าไปได้เลยเพราะว่านวมค่อนข้างนิ่มนะแล้วก็น้ำหนักเบาอย่างที่ผมบอกก็คือน้ำหนักที่กดไปบนหัวเนี่ย ตอนที่ยกคางขึ้นเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเหวี่ยงมีความเหวี่ยงนิดเดียวถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่มันเป็นเหมือนหงอนไก่อ่ะมันรู้สึกว่ามันเหวี่ยงเยอะแล้วก็ สีเนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะสีเทาเนี่ย slate grey เนี่ยนะครับแล้วก็ลองปิดลงมา แทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันบีบเยอะขึ้น ปิดลงมาแล้วก็มุมมองตรงนี้กว้างเลยนะครับมองเห็นโต๊ะปกติถ้าใส่หมวกเต็มใบเนี่ยผมจะเห็นแค่นี้นะครับโต๊ะข้างล่างที่ผมวางอยู่เนี้ยจะไม่แทบไม่เห็นเลยอันนี้ถือว่าใส่สบายนะครับแต่ผมลองหมุนให้ดูก่อน แว่นกันแดดอยู่ด้านซ้ายเนี่ยนะครับเอาลงมา สีของแว่นกันแดดของโนแลนจะต่างจากยี่ห้ออื่นนิดนึงมันจะอมฟ้าๆนิดนึงไม่รู้ว่าเกี่ยวกับตัวนาโนเมตรที่เขาว่าป้องกัน UV หรือเปล่านะครับเป็นสีที่มันตัดแสงอุลตราไวโอเลตอะไรเงี้ยนะครับ แต่ดูนวลสบายตานี่ผมมองไปที่ตัวสปอตไลท์ที่ส่องมานะครับก็ ดูสบายตาดีนะครับผม วิธีการเปิดคางก็กดข้างล่างทีหนึ่งนะครับแล้วกดขึ้น สะดวกนะครับผม ก็คร่าวๆนะครับผมการถอดชิวตรงนี้นวมนิ่มมากนะครับ ถือว่าเป็นหมวกที่คุณภาพดี Made in Italy 100% นะครับเป็นหมวกยกคาง ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับแล้วก็สามารถนำไปออกทริปอะไรต่างๆนะครับการระบายอากาศดีนะครับมุมมองดีติดตั้งบลูทูธได้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กลางๆถึงสูงนิดนึงนะครับประมาณตัวนี้สีล้วนก็ 10,900 บาทนะครับผมถ้ามีลายก็ 11,900 ก็ 12,000 นะครับก็ได้หมวกที่เป็น Made in Italy นะครับสำหรับคนที่ชอบแบรนด์สาย touring นะครับจะรู้เลยว่า Nolan ได้เป็นแบบหมวกคู่ใจสาย touring มานานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวก Open Face City Scooter อะไรเงี้ยแล้วก็ยกคางนะครับแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวจะมีหมวกของ Nolan เข้ามาอีกหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวว่าติดตามดูแล้วกันว่ายังไงถ้าชอบตัวหมวกใบนี้ก็สนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะครับที่ Bkkspeed นะครับเรามีทั้งหมด4สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นปิ่นเกล้าพระราม6เหม่งจ๋ายแล้วก็บางนานะครับผมแล้วก็ติดต่อทาง LINE หรือทาง Facebook ในdescription ได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากตัวหมวกNolan N93 ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมลายต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงแถวๆนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมว่ามีลายอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ